สวัสดีครับผมช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผม เอฟ ซี สั่งลูกสูบนะครับปาดหลบวาล์วนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็ยังไม่รู้ครับว่าที่โรงกลึง ทำอะไรได้บ้างนะครับผมสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมอ่าตัวนี้ก็ปาดหัวมาแล้วนะครับผมแล้วก็ หลบวาล์วกันนะครับผม หลบวาล์วนี่หลบเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่า ส่วนมากทำรถเดิมๆมันจะซื้อลูกสูบคว้านแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องหลบนะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า หลบเพราะว่ามันเป็นลูกสูบแต่งนะครับ ปาดหัวไปแล้วนะครับแล้วร่องหลบวาล์วมันหายไปนะครับเราก็จึงต้องหลบวาล์วเพิ่มขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ใช้แคมองศาสูงนะครับผมช่วง overlap เยอะนะครับ ทำให้ลูกสูบเดิมนะครับไม่เพียงพอต่อการหลบวาล์วนะครับ ก็คือวาล์วจะมาชนที่หัวลูกสูบนะครับ เราก็จึงต้องหลบวาล์วแบบนี้ครับ ทำหลุมเข้าไปครับเพื่อให้ใบวาล์วเปิดเข้าไปที่หัวลูกสูบได้นะครับผม แต่จะต่างกับพวกเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็จะ ฝาแคบนะครับผม อ่าอันนี้เบนซินก็จะมีเบ้าฝาสูบนะครับหลบไม่ต้องเยอะครับแต่ถ้าเป็นพวกดีเซลหัวจะบุ๋มลงไปเลยนะครับผม อันนั้นก็ จะจุดระเบิดที่หัวลูกสูบนะครับแต่อันนี้จุดระเบิดก็ในหัวลูกสูบด้วยเบ้าฝาสูบด้วยนะครับผม มีเบ้าโดมฝาสูบนะครับผม แต่วาล์วนี่ก็ต้องหลบครับ ถ้าเป็นรถเดิมๆ standard ไม่ต้องหลบครับใช้แคมเดิม พอเปลี่ยนแคมยกสูงเข้าไปอาจจะมีชนสะกิดนิดหน่อยครับก็ต้องหลบให้นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าไปใส่แล้ว ถ้าไม่หลบวาล์วไปให้บางท่านไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ลูกสูบก็ไม่ปาดหนุนประเก็นได้ใส่เลยครับวาล์วตำอีกครับผมต้องถอดมาหลบวาล์ววาล์วคดอีกสองตัวนะครับ อันนี้ผมก็ทำไปให้เลยนะครับ ปาดหัวหลบวาล์วตามสูตรตาม step นะครับที่เคยจัดให้นะครับผม อันนี้จะเป็นลูกหกหกนะครับผม หกหกหมดเลยนะครับผม สเต็ปสองวาล์วนะครับสาย touring ครับ อันนี้ดันโลออกงานออกทริปไกลๆนะครับผม ก็สองวาล์วสี่วาล์วปะปนกันไปนะครับผม อ่าตัวนี้ก็หลบให้เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับผมหนึ่งด้านนะครับนี่ครับ เราก็สลับลูกสูบนะครับ หลบอีกหนึ่งด้านนะครับ หลบด้านเดียวไม่ได้ด้วยนะครับต้องหลบสองด้านนะครับผม ทั้งไอดีและไอเสียนะครับ แล้วก็ หัวลูกสูบก็ส่วนมากจะเซ็ตกันง่าย เอาแค่ขึ้นไม่ ถึงปอกไม่เลยปอกนะครับ แค่สุดปอกก็ไม่ชนฝาแล้วแต่วาล์วเนี่ยแหละครับมองไม่เห็นกันนะครับต้องหลบเผื่อให้ครับ บางทีวัดแล้วไม่ชนครับประกอบเข้าไปชนวาล์วคดก็มีนะครับผม ต้องใช้สูตรดินน้ำมันนะครับ แปะแปะไว้นะครับแล้วก็หมุนเครื่องดูนะครับ เสียเวลาหน่อยแต่ว่าไม่เสียเงินเพิ่มนะครับ ถ้าเราไม่วัดไม่เช็คให้ดีครับไม่เสียเวลาแต่เสียเงินเพิ่มนะครับ ผลสุดท้ายแล้วต้องถอดออกมาทำใหม่อีกครับเสียทั้งเงินทั้งเวลา อันนี้ก็ ลูกค้าใช้ฝาที่ร้านนะครับชุดอะไหล่ที่ร้านก็จะหลบให้แบบแม่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวชนเลยนะครับ จะพอดีนะครับที่ทำให้ปลายฝาลูกนะครับ แล้วก็ระยะของแคมนะครับ ส่วนลูกค้านะครับ ที่ใช้ฝาจากเจ้าอื่นนะครับก็เอาตัวอย่างลูกมานะครับจะสั่งปาดหลบนะครับ หรือว่าส่งรูปให้ดูก็ได้ครับเวลาสั่งลูกสูบนะครับ แต่ถ้าชัวร์นะครับเดินถือฝาสูบมันเลยนะครับส่งฝาสูบมาวัดจะชัวร์มากนะครับ ตัวนี้สองวาล์วนะครับ สามสามยี่สิบเก้านะครับลูกหกหก ทัวริงครับผมดันโล นี่ครับ ตัวนี้วาล์วเฉียงนะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับ เวฟหนึ่งสองห้าวาล์วเอียงนะครับ แล้วแต่เอียงมากเอียงน้อยนะครับนี่ครับเสร็จแล้วหนึ่งลูกนะครับ ก็จะสวยๆเงาๆอย่างนี้เลยนะครับผม อีกหนึ่งลูกครับผม เป็น พี ซี ครับผมวาล์วเท่ากันนะครับชุดนี้ พี ซี เอ็กซ์ ครับผมหกหกดันโลนะครับสลักสิบสี่นะครับที่ร้านมีตั้งแต่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับสลักนะครับลูกหกหกนะครับ สนใจสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ปาดหลบยืนรอรับกลับได้เลยนะครับ พี ซี เอ็กซ์ นี่จะเป็นวาล์วตรงนะครับ วาล์วตรง จะไม่เยื้องแล้วครับ นู่นแหละครับสุดขอบครับ ชิดขอบเลยนะครับ ฝาที่นี่ทำเบ้าตื้นวาล์วลอยครับ ลูกค้ามาครับผม ขวัญเสื้อสูบ ขวัญเสื้อสูบ ปาดหัวลบวาล์วเปล่า ฮะ ได้เลยครับผม เรากลับเลยใช่ไหม ได้ครับผม ก็ ปาดหัวหลบวาล์วนะครับร้อยสิบไอลูกโซนิกนะครับผม นี่เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ ลูกค้าอีกสิบกว่าท่านรอแป๊บหนึ่งนะครับผม กำลังจัดให้อยู่ครับผมลูกสูบวันนี้หมดไปหลายลังแล้วนะครับ กดแล้ว อ้าว เฮฮาไปครับยันมืดทุกวันครับ แต่ร้านมันเปิดเช้านะครับ สองสามโมงเปิดแล้วครับตอนเช้านะครับ นี่ครับเสร็จแล้วหนึ่งหลุมนะครับ เติมอีกหลุมครับน่าจะดีนะครับ ลูกสูบไม่ตรงนะครับจัดระเบียบใหม่ก่อนนะครับ อ่านี่ เห็นเลยครับว่าไม่ตรงครับผม ดูรู้เลยว่าเยื้องนะครับ ลงไปนิดเดียวนี่เห็นชัดๆเลยครับ หลบมาไม่ต่ำกว่าพันลูกแล้วครับผม สมัยก่อนยังเป็นสว่านแท่นหลบอยู่ครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ครับ พันลูกนี่ใช้ได้ประมาณห้าร้อยลูกนะครับเสียห้าร้อยลูก <laughs> นะครับผม ใหม่ๆก็ต้องมีกันบ้างครับลูกละพันสองพันก็ เสียมาเป็นร้อยลูกแล้วครับผม หลอมเป็นลวดเชื่อมอลูมิเนียมหมดครับลูกสูบดีๆครับ ทะลุร่องแหวนนิดนึงผมเคลมใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับ ไม่ใช้แล้วครับผมเบิกให้ใหม่เลยครับ ล่าสุดก็ลูกแปดห้าครับลูกก็สามพันห้าครับ ก็ยังไม่ทะลุนะครับผมเพราะว่าสามลูกก็หมื่นกว่าบาทแล้วครับลูกสูบ เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ลูกสูบแพงกว่ารถยนต์ครับ สนใจก็สั่งได้นะครับปาดหลบนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็ อันนี้ลูกเดิมนะครับหลบวาล์วเดิมแคม นะครับอันนี้ พี ซี นะครับ นี่อันนี้ร้อยยี่สิบห้านะครับอันนี้ห้าสามใส่เวฟ นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวจัดส่งให้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ